สวัสดีครับพบกับ Gravity Rush นะฮะ part อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> จำไม่ได้ละ10กว่าเท่าไหร่นะ14ป่าวะ นะฮะ มากับ Story Mission เช่นเคยนะครับ คนเยอะมากนะครับ น่าจะมามีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับปะ เราไปคุยกันเถอะ กินเตรียมเสร็จแล้ว let's go ดูเกงในเจ๊ไหม โอ้เดี๋ยว <laughs> เต็มจอเลย โอเคครับไปเริ่มกันเถอะ อ๋อ ตำรวจเนี่ยเหรอ มาทำไมดิ ขอโทษทีนะ เกิดอะไรขึ้นวันนี้เหรอ
마줄라
ฮะ คุณไปทางนี้ไม่ได้นะ
ซีวี
อ๋อ เห็นแล้ว โอ้3 ปีทำไมไม่มีใครจำฉันได้มั้งเลยอะเนี่ย
โอ้ 谢谢。
ตั้ง3 ปีเนี่ย โอ้ไม่เห็นนายนะแคท โอ้ชาร์จบอกแล้วว่าคุณกลับมา
ชีล่ะ
บูโบซ่าจำหน้าตาตอนภาคหนึ่งไม่ได้แล้ววะบาโบซ่าเหรอ มันกัปตันโจรสลัดแล้ว เธออยู่กับฉัน เออ ให้เธอมีพื้นที่บ้าง แต่ว่าเราต้องได้รับการ confirm จากท่านแชทก่อนนะครับผม เออ ไป confirm สิ แล้วยังไงอ่ะ มึงก็ไปแล้วสิ เนี่ยไปเลยเนี่ย โอเค ไปเช็คกระจ่าแชทเลย ได้เลยครับผม การที่ยศสูงเนี่ยมันไม่ง่ายเลยเนี่ย มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ตอนนี้บูโบซ่ากับแชทเนี่ย อยู่ในยศระดับสูงแล้วใช่ไหมเนี่ย คือ3 ปีผ่านไปมันก็ต้องมีการพัฒนาประแคท
面白い。
โอเค ตำรวจอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อ นายกเทศมนตรีคนใหม่นะครับ จะพูดในวันนี้ที่ Town Square โอเคครับ ท่านนายกเนี่ยก็จะพูดเรื่อง Defense System นะครับ เพื่อให้รู้ว่าระบบการป้องกันเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับผมนะฮะ โอเค เราไปฟังนายกพูดกันดีกว่านายกคือใคร ไอ้บาร์แมนหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวให้แชทเนี่ยแนะนำวิธีการป้องกันนะ มา ก็เราๆเนี่ยนะครับนายกเทศมนตรีมาพูดนะครับ
아
โอ้ ว่าไงแชท
오, 푸 라페송
คุณแคท ฉันส่งคนมาหาเธอได้เจอหรือยังนะ เรื่องข่าวการรับตำแหน่งของนายกคนใหม่ใช่ไหมล่ะ ฉันได้ฟังแล้วล่ะ โอ้โห
우모아 메제 브레스마 라
ใช่แล้วคุณบราแมนนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะที่ดูแลโปรเจกต์ของเมืองนี้ ช่วงเวลาที่เขาโยนหมวกในการแข่งขันนั้นมันจบลงแล้วล่ะ มันคืออะไรวะ
สวีเซลาลา
ประชาชนรักเขามากเลยนะ แต่ก็ว่าก็มีบางส่วนที่ไม่ชอบใจเหมือนกัน ใครสักคนที่อยากจะทำร้ายเขา มีศัตรูอยู่ด้วยสินะ
코리세 카지
ท่านชาร์จได้เวลาแล้ว โอเค งั้นเริ่มงานกันได้เลย มา ฮะ นั่นมันตะลุงที่ขี้บ่น part ที่แล้วนี่หว่า เป็นนายกเทศมนตรีเหรอ
ฮะ
ฮะ
โอ้เคเซ
นั่นมัน โอ้ Swallow in the Mirror episode 15 แล้วนะครับ
유두라
เอา Gravity Queen เป็นไงบ้างเตียงใหม่นุ่มมา โอเค ท่านนายกครับ ไปกันต่อเถอะ
프라 Osha?
ฮะ คุณแคท คุณรู้จัก เธอรู้จักมิสเตอร์บาร์แมนด้วยเหรอ ฮะ ใช่สิ รู้มากเลยล่ะคำว่ารู้เนี่ยนะ ไม่รู้ว่าคนนี้ ผู้ชายคนนี้เป็นนายกเทศมนตรีกันเหรอ ผู้ชายคนนี้เหรอ
やっと。
คือ this guy เนี่ย คือฉันเคยเจอเขามาก่อนเนี่ย ฉันไม่ได้จะบอกว่าผู้ชายคนนี้อะไรหรอก
Oh, c'est
ไม่ได้เคารพนะ ไว้คุณเล่ารายละเอียดกับฉันทีหลังแล้วกันนะ คุณมานี่ก่อนเถอะ
Ça va du
แค่ตอนนี้ฉันกำลังต้องการความช่วยเหลือจากเธอหน่อยนะ ได้เลยครับ จัดมา
お
ฮะ คุณต้องการให้ฉันช่วยเหรอ อ๋อ มิสเตอร์บาร์แมนเนี่ยต้องคือเขาฉลาดมาก เขาต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ กูว่าเนี่ยแหละทำให้โลกแม่งร้ายนะครับ แต่ว่าก็มีบางคนที่ไม่ชอบเขาอยู่นะ ต้องการจะทำร้ายเขา เป็นหัวหน้าคนมันไม่ง่ายเลยแฮะ โอเค ฉันต้องการให้คุณช่วยแต่เพื่อให้เขาปลอดภัย ได้เลย ตามที่คุณขอเลยแหละ ตอนนี้มีเรื่องหนึ่งเราขาดการติดต่อกับเจ้ากริโก้ตัวหนึ่งนะ เมื่อไม่นานมานี้แล้ว
Du preo?
ฉันอยากจะฝากให้คุณไปเช็คดูให้หน่อยนะ โอเค เรามีวิทยุมาด้วยแล้วนะครับ โอเค ปล่อยให้ฉันจัดการเองนะครับ เดี๋ยวไปหาตัวไอหุ่นลอยได้ไอ้เจ้ากริโก้กริโกส โอเค เมื่อเจอแล้วก็วิทยุคุยกันนะฮะ ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ ไปเลยครับผม พุ่งอย่างเร็ว โอ้ย ของหนักนี่เคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยนะครับ แม่งหนักเกิน นั่นใช่ไหมล่ะ กริโก้ตัวนั้น ฉันจะระเบิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ข้างหลังก็ยังขายของอยู่ ไม่มีใครบอกฉันเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ บีบี นี่แชทเอง
Sima cat C.
แชทฉันเข้าใกล้กิโก้แล้วมันก็แปลกๆนะ มันระเบิดนะ ฮะ ระเบิดงั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ชาร์จคุณคิดว่ามันเกี่ยวกับพวกกบฏไหมเนี่ย ก็อาจจะนะ ถ้าพวกมันส่งกิโก้มาตอนมาที่ square ตอนกำลังปราศรัยอยู่แล้วก็มันต้องมีปัญหาแน่นอนเลยเนี่ย ตอนนี้ยังเหลือกิโก้อยู่2ตัว เราต้องเช็คมันก่อนนะ ฉันจะปิดระบบการทำงานของเจ้ากิโก้ให้หมดเลย แล้วก็เข้าสู่ network ถ้าเกิดว่าเห็นเจ้ากิโก้ตรงไหนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่แล้วก็ระวังตัวด้วยนะ ตอนนี้เจอกิโก้อยู่ 2 จุดนะ
See later.
ได้เลย อย่าเชื่อกิโก้ที่ขยับตัว ไปครับ ต่อฮะ ระวังเจ้าตัวกิโก้ให้ดี อย่าเชื่อ คือตัวที่ขยับเนี่ยอาจจะมีการระเบิดกันเกิดขึ้นนะครับ ต้องไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะฮะ น่าจะมีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรสักอย่างนะครับ ที่จะมาทำร้ายนายกเทศมนตรีแน่นอน แต่ไม่นึกว่ามิสเตอร์บาร์แมนเนี่ยจะเป็นนายกเทศมนตรีเนาะ คือจริงๆมันเดาไม่ค่อยยากหรอก มันต้องเป็นตัวสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ กิโก้แถวนี้เต็มไปหมดเลยนี่
อืม
ไม่เห็นเลยเข้าครับไปไหนกันนะ วันนี้ต้องไปที่ square แล้ว โอเคตามทางไปเลยฉันต้องไปที่ Freedom Square อย่างเร็วเลยแหละ Head to Freedom Square โอเคครับไปเลย ไปเลยฮาฟ โดดมาอย่างเบาตัวไม่ยิ่งเบากว่าทิชชู่อีก เขาไม่อยู่นี่อ่ะมันไปไหนกันนะโอ้นั่นไง กิโก้ที่ขยับนะครับตอนนี้คือ มันสำคัญมากแต่ว่าถ้าเราเข้าไปใกล้มันก็จะระเบิดทำไงดีอ่ะ โอเคเราต้องโยนอะไรบางอย่างไป โยนอะไรบางอย่างใช่หรือไม่ มันจะมาระเบิดแน่นอนนะครับ ตูม นั่นแหละฮะ วู้โอเคปลอดภัยแล้ว โทรศัพท์เข้าค่ะ แคทเป็นไงบ้าง โอเคกิโก้ตอนนั้นมันไปแล้วนะครับบินไปแล้วนะฮะ เราปลอดภัยแล้วใช่ไหม ยังมีอีกตัวหนึ่งนะฉันต้องการให้คุณเช็คก่อน โอเค around Loop Line Station 3 นะครับ ไปเช็คให้ฉันหน่อยดิ ได้เลยครับ เอาถังมาด้วยเผื่อไว้นะครับ จริงๆทางนู้นก็คงจะมีถังแหละแต่เราเก็บไว้ก่อน อย่างนี้ดีกว่าแม่งเร็วกว่า โอเค แล้วไหนล่ะครับ ลาสกิโก้อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น เดี๋ยวทำไมมันดูตลกตลกจังเลยอ่ะ มันกำลังเล่นกับเด็กเหรอโอ้ไม่นะมันอยู่ใกล้ใกล้ใกล้เด็กเลยอ่ะ แล้วทำไงอ่ะ นอนระเบิด Run for your life เอาเดี๋ยว ระเบิดตัวเอง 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 เอาดับซะงั้น หามันไม่ระเบิดงั้นเหรอ เอาทำไมไม่ระเบิดล่ะ สำรวจสิ ฮะภาพนี่มัน
やっと。
วะ ตำรวจงั้นเหรอ มีไส้ศึกแล้ววะ
すいま。
Cat C.
เฮ้แชทฉันเจอเจ้าตัวกิโก้นี่แล้ว แต่ว่ามันไม่ระเบิดนะ แล้วก็ฉันเจอรูปอะไรบางอย่างด้วยแหละ ฮะ รูปงั้นเหรอ มันมาจากกิกมันมาจากกิโก้นะครับ มาจากกล้อง กล้องรักษาความปลอดภัยจากตัวมันเอง มันรูปอะไรล่ะ เหมือนกับตำรวจนะ ตำรวจงั้นเหรอ โอ้ไม่นะ ฉันต้องไปเช็คแล้วล่ะ ใครกันแน่นะ โอ้ มีใครอยู่เบื้องหลังกิโก้พวกนี้เหรอ ฉันยังพูดไม่ได้อะเราต้องดูมันก่อน โอเคครับ Loop Line Station 1 นะครับ ไปดูให้ฉันหน่อย หาเขาให้เจอ ได้เลยครับ Check the police officer เจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปเลยฮะ ม้วนหน้า ม้วนหน้าไป ม้วนหน้าไป อย่างนี้แม่งเร็วกว่า แม่งเบาเกินไอตัวน่ะ ข้างล่าง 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 นั่นไง มาถึงแล้วครับ อ๋อ เขาไม่อยู่นี่แฮะ โอ้ นั่นไง ใช่เปล่า เดี๋ยวก่อนนะ นั่นเขานี่ ยิงเลยได้ไหม เฮ้ย come on
あ、どう
เดี๋ยวก่อนนะ นี่มัน แกอยู่เบื้องหลังเจ้ากิโก้พวกนี้นี่ นี่เจ้าตำรวจนะ หัดละอายใจซะบ้างสิ ฮะ ใช่เลย ต้องหัดละอายใจซะบ้างนะ ทำไมอ่ะ มายุ่งวุ่นวายกับฉันตลอดเวลาเลย มันน่ารำคาญนะรู้ไหม อ้าว ทำไมอย่างนั้นล่ะ กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะ ฉันก็ตอบไปแล้วนะ ว่าไม่ ทุกครั้งเลยใช่ไหมฮะ ถ้ายังมายุ่งกับฉันอีกแล้วก็ ฉันจะ report เจ้านายคุณแล้วนะ เอาไอ้นี่มาแอบจีบสาวอยู่นี่หว่า โอ้ย ขอโทษที่รบกวนคุณนะ ฮะ เหมือนกำลังจีบสาวอยู่อะ เดี๋ยวนะ นี่มาแอบเตาะสาวไปนะในเวลาแบบนี้อะนะ เออ จับฉันไม่ได้เลย ฉันไม่มีอะไรจะเหลือแล้วล่ะ report คุณชาร์จได้เลยนะ ไม่มีอะไรเหลือแล้วล่ะ แค่จีบสาวแค่นี้นะ
是了。
คงได้เวลาแล้วล่ะ ฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยเนี่ย เขาไม่ต้องการฉันแล้วล่ะ เขาเป็นเหมือนตำรวจที่สุดยอดมากเลย super cop ล่ะ เขาตัดสินใจลาดตระเวนโดยที่ไม่บอกพวกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะ นี่ฉันต้องมาเจออะไรเรื่องยุ่งยากอีกแล้วเหรอเนี่ย
うん。
เดี๋ยวนะ เธอไม่ใช่ตำรวจในรูปนี้นะ ถ้าไม่ใช่คนนี้แล้วมันใครเนี่ยในรูปเนี้ย คุณแคทเราติดต่อตำรวจที่หายไปได้แล้วนะ เหรอได้แล้วเหรอฮะคุณติดต่อได้แล้วเหรอ ใช่เขาบอกว่าโทรศัพท์เขามีปัญหานะนั่นแหละทำไมเขาถึงไม่รับสาย ฮะไม่ใช่ฉันนะ นั่นใครกันนะเสียงใครกันนะ officer ที่คุณให้ฉันตามหาไงเขาอยู่นี่แล้ว มายืนจีบสาวอยู่มุมตึก ทั้งๆที่เขากำลังจะปาใส่กันทั้งเมืองไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะนั่นใครน่ะกำลังพูดอยู่อ๋อผมคิดว่ามีบางคนมันแปลกๆไปนะในจำนวนพวกเราน่ะ อ๋อ คือตอนนี้มีผู้ชายคนหนึ่งที่พวกเราเพิ่งรับเข้ามาทำงานใหม่เนี่ยฉันยังไม่ได้บอกคุณนะฮะมีใครบางคนปลอมเป็นตำรวจกันเหรอ เอาเว้ย เอาไม่นะ อะไรอ่ะชาร์จเป็นไรอ่ะ เอาเดี๋ยว พ่อเอาอันนี้คือพ่อเหรอ เดี๋ยวก่อน ไอ้ราชินีนั่นคือพ่อเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้ได้ยินคำว่าแดดมันอาจจะเป็นเด็กที่วิ่งวิ่งอยู่ก็ได้นะ
Sima Kiatasi.
ชาร์จเกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกกบฏมันอยู่ที่นี่อ๋อกบฏมาเหรอด็อกเตอร์บาร์แมนจะต้องปลอดภัยฉันจะพาเข้าไปใน shelter ก่อนแต่ว่าตอนนี้มี missile ยิงมาด้วย missile เหรอนี่ถึงก็ยิง missile เหรอโอ้โหกำลังยิงมาที่นี่
Juju.
ฉันจัดการเอง มา ขอสู้ที่เถอะ part ที่แล้วไอ้บาร์แมนแม่งคุยชิบหายเลยอุ้ย ใครยิงมา เอาเก้าอี้โยนใส่มันได้ไหม น่าจะหายเลยนะครับ น่าจะบึ้ม ทำเหมือนไอรอนแมนไหม เอาจรวดเนี้ยแล้วก็บินไปนอกโลก <laughs> Destroy Grab the missile out static field โอเค แล้วมันอยู่ไหนอะ โคตรไกลเลยสัตว์ โอเคแล้วไงต่อ มันมีมาอีกแล้วเว้ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้อัพไอ้ static field มานี่มันก็ จับไม่ได้เยอะดิ จะหมดกำลังจะหมด เอาชิบหายละ โอเคโยนมั่วซั่วเลยกู อ๋อนึกว่าคือผมนึกว่าแบบจับค้างไปเลยแม่งโยนทิ้งได้นะครับ โอเค โยนทิ้งออกไปไกลๆนะฮะ เออ มานี่ไปนู่น โอ้ยเยอะชิบหายแล้วว่ะ missile อีกแล้วเหรอมันเยอะจังวะ โอ้เยอะมาก เยอะจนน่าใจหาย ไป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  อ๋อเยอะไปแล้ว ยิงของใส่ไม่ได้เหรอ โอ้ยอะไรอยู่ไหนวะเนี่ย เยอะไปแล้วเว้ยแม่งมึง โอ้ย มันเร็วมากเลยอะ ไม่ทันเหรอเมื่อกี้เนี่ย เราทำไม่ทันเหรอหรือว่ามันทัน ไอ้ห่าคือมันมาเยอะขนาดนี้แล้วเราคนเดียวไอ้เวน โอ้โหไม่อยากจะเซดเลยเนี่ย ต้องบินปาดว่ะ อ๋อนี่มาครึ่งกลางนะครับ เมื่อกี้หลุดไปลูกหนึ่งนะครับ คือถ้าลูกนั้นไม่หลุดก็คือน่าจะรอดนะครับ เอาอย่างนี้ได้เหรอเอ้ยเพิ่งรู้ไอ้เวน ผมเพิ่งรู้ว่ะ อย่างนี้ได้ก็ไม่บอกนึกว่าโยนทิ้งอย่างเดียว ชิบหายละ จะหมดวะ ไอ้188 เมตรเอาไว้ก่อนโยนไอ้ลูก110ไป ช้าจังเว้ย ไปดิเออ หู หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วดิเพราะว่าไม่นั่นไม่ละ โอเคบอกว่าหมดแล้วนะ ไอเราก็ลืมการโยนกันปะทะกันนะครับ มันมาอีกแล้ว มีกองทัพมาด้วยนะ มันแย่หมดเลยมันแย่หมดเลยไม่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 ใช่ความผิดฉันนะ มันมีเวลาแล้วโอเคไม่มีเวลามาโทษใครแล้วนะเราต้องหยุดพวกมัน โอเค defeat rebel โอ้อยาก defeat มานานแล้ว มันต้องใช้อย่างนี้แหละ ไอ้พวกทหารเรือ ต้องหยุดมาให้ได้ลงไปดีกว่า ลงไปหาอะไรข้างล่างนะครับ ชิบหาย ไปแดกเอาไปแดก เรือล่วง บอกเลยว่าร่วง จบไปดิ ปั่นปั่น ร่วงไหมแม่งขี่ปลากระเบนที่ผาย มึงเป็นกินกอบบินเหรอ มึงคิดว่าตัวเองดูมาเวลมากเกินไปใช่ไหม ร่วงไปดิร่วงไปดิ ร่วงมา โอเค ว้าวมีกองทัพด้วยนะ โอ้ มาช่วยกันหน่อยดิ รู้สึกว่ามึงไม่ทำอะไรเลยอ่ะคือเราทั้งแบบว่ากาลีมานะครับผม
チュズーラ。
เราทั้งจัดการจรวดจัดการภาคอากาศมึงไม่ทำอะไรเลยมึงทำอะไรบ้างเนี่ย ทำอะไรบ้างถามหน่อย ของหนักดีกว่าของหนัก ช้าไป
チブーそのパマフェマフェ。
อุ้ยเชี่ยมัน โอ้อย่างนี้ก็จบละไปนู่นเลยมึงอ๋อไม่น่าโดนยิงข้างบน ยิงด้วยเพื่อน ยิงด้วยเพื่อน
ラチュセ。
มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย วู้ ไปเลย <laughs> เอาไปแดกเพื่อนชนเพื่อน กองทัพชนกองทัพ มันกวนตีนเหรอกวนตีนเหรอ โดนสภาพอากาศเข้าไปเป็นไงล่ะ ตูมอีกทีนึงนะฮะณจุดนี้นะครับต้องหายาก่อนนะครับ วู้หมดแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนแคทข้างหลัง โอ้จับดึงมา ต่อยสักทีหนึ่ง
Mira, チュトゥーラバーセ。
ตูดเซ็กซี่มาก คุณต้องระวังตัวหน่อยนะ Gravity Queen อย่า ข้าพเจ้าเก่ากว่าเจ้าเยอะนะครับ
Lejusi semua leblehma.
แม้จะมีพวกกบฏมาเนี่ยแต่ว่าพวกมันก็ถูกจัดการจนหมดเลยนะ
Bomosibledu
ดร.
sekali anju.
บราแมนก็ยืนยันว่าพิธีเปิดจะดำเนินการต่อไปตามแผนที่วางไว้ ดร.บราแมนจะไม่พลาดที่จะยิ้มส่งท้ายตอนเสร็จสิ้นในการปราศัย กาลีจับตามองเขาตลอดเวลาที่เขาพูดนะครับ
Ansla Odien Cecilia.
หลังจากที่นายกเนี่ยเทศมนตรีพูดจบเสียงเชียร์ก็ดังกึกก้องดังสนั่นไปทั่วพื้นที่นะครับ
Mega O.
โอ้ นายกเทศมนตรีนี่ popular จังเลยนะ
セラシャトはカジ。
ไม่เลวเลย จัดการได้เรียบร้อยมากเลยนะครับ
アンノは。
ฉันไม่สังเกตถึงการโจมตีมาก่อนเลย ฉันทำให้ทุกคนตกอยู่ในอันตราย ฉันต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ เอาหน้ามันหนักหนามากเลยนะ อย่าโทษตัวเองเลย
Juduwi shirabente
ทุกคนต่างพูดว่าฉันยังหนุ่มเกินไปที่จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้
ba.
ฉันคงต้องลาออกซะแล้วล่ะมั้ง
Yeah,
เหรอ
kaji.
แชทขอบคุณมากนะวันนี้อ่ะท่านนายก
Au revoir.
เอาเดี๋ยวก่อน
Best juicy.
อย่าโทษตัวเองเลยนะ ไม่มีใคร perfect หรอกนะ อ๋อใช่ฉีกทิ้งเลยนะครับผม โคตรเท่เลยนะฮะ จริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่มีเราเนี่ย จะจบลงยังไงนะครับ กาลีก็ผมว่ามันไม่มีความสามารถในการยก missile อยู่แล้วไง
Wa leju.
โอเค ยังไงวันนี้ก็เป็นวันที่ดีนะ มันคนดีหรือมันคนไม่ดีวะกำลังคิดว่ามันต้องเป็นคนไม่ดี อะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน
Leblehma yaladu.
นายกเทศมนตรีคนใหม่ดร.บาร์แมนเขาไม่เพียงแต่เป็นนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะ
Shudu vesan.
เขายังมีหัวใจที่ ใหญ่โตมากนะครับ ชาวเฮกซิวิลก็มอบอนาคตอยู่ในมือเขาเลยนะครับ ลงต่างรักเขามากเลยทีเดียว
โอ้
วู้ เรียบร้อยนะครับ ฮะ อะไรอ่ะ
โอ้
อ๋อบาโบซ่าว่าไง เฮ้เธอ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องหน่อยนะ ช่วยฟังหน่อยได้ไหม
宇宙
ช่วยดูเด็กคนนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ เพื่อฉันเลยนะ อ้าว เวรกรรมเป็นไรอ่ะ
やっと。
ฮะ คุณอยากให้ฉันดูแลเด็กไงนะ นี่ลูกสาวคุณเหรอ
あのえ。
อ๋อ ไม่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 เธอไม่ใช่ลูกสาวฉัน อ๋อ เธอเป็นเด็กในการปกครองของฉันตอนนี้ คือว่าฉันต้องไปที่สถานีแป๊บนึงนะ คือไปดูงานสินะ แต่ว่ามันไม่มีใครดูแลเธอให้เลยนะอ๋อ ในฐานทัพก็มีแต่พวกน่ากลัวน่ากลัวซะด้วยสินะ มึงก็น่ากลัวนะ ตั้งแต่เธอมาอยู่ที่เนี่ย เธอก็ไม่ค่อยตื่นตาตื่นใจอะไรเลยนะ มีบางอย่างบอกฉันว่าเธอกลัวบาโบซ่ามากกว่าอีกนะ มึงอะน่ากลัว <laughs> อีบาโบซ่า ช่วยฉันหน่อยนะ เดี๋ยวฉันกลับมาโอเคไหม
うん。
ฉันคิดว่าคุณคงไม่มีคนอื่นแล้วแหละ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
怖さ。
ขอบคุณมากเลย ไปเล่นกับฉันก่อนนะ ก่อนที่จะดงแก่น่าจะกลับมา โอเค
うむ。
มันกลายมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กด้วยวะ
マキヌ。
แล้วยังไงต่อ Grab Little Girl ไปกันไปไหน ปัญหาคือไปไหน อยากไปไหนก็ว่ามา ไปที่ square เหรอ square Where square ไปได้ยังล่ะ แล้ว square มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
プレオラ。
มันอยู่ไหนล่ะโว้ย มึงก็ไม่ mark กูให้ดูหน่อยแล้ว นี่คือ square เหรอ โคตร Amazing เลยอ่ะ ฮะไม่กลัวเลยก็เหรอ
周囲。
โอ้ฉันโอเค ฉันเร็วมากเลย โอเค ไปกันเถอะ มันให้ไปที่ไหนวะ อ๋อ around the square ไปเรื่อยๆเหรอ Use the gravity slide อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ คือต้องมาพาเด็กเล่นเหรอเนี่ย คือพาเด็กบินเล่น มันเกี่ยวอะไรกับเนื้อเรื่องหลักวะ ขอเนื้อเรื่องเน้นๆได้ไหม คือแบบ Gravity Rush แม่งชอบออกนอกเรื่องอ่ะ อ่ะ กูไปมั่วซั่วเลยอ่ะ มึนหัวไหม ข้าพเจ้ายังมึน โอเค ไป top อีกมึงพาบินชัดๆเลยเนี่ย ไปบินไป บินไป เป๊ะครับ โอเค แล้วไงต่อ ไปสูงนี้อีกแล้วเหรอ โอเคครับ
周囲。
ไปที่ลูกแอปเปิลนะฮะ มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กซะอย่างนั้น
ラビボ
เกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณไม่กลัวความสูงเลยงั้นเหรอ อ๋อ ฉันกำลังดูบ้านฉันอยู่ อยากให้ฉันช่วยหาไหม kat บางทีความใจดีของแกเนี่ย
メスイボ。
ใจร้ายซะบ้างก็ดี ช่วยไปหมดทุกอย่าง โอเค พากลับไปที่บ้านของโบบูซา โบบูซา100 กว่าเมตรล่ะ ไปเลยครับ บินไปนะฮะ ดูร่องตูด kat ไปก่อนนะครับผม ร่องตูดสวยงามมาก หัวดิ่งลงมา เยี่ยมมากครับ แวบ โอ้ พาลูกไปเล่นเสร็จแล้วครับ เดี๋ยว โอ้ก็จะวิ่งมา
โอเค
โอ้ขอโทษนะที่ให้รอ
Would you?
เป็นไงบ้าง ผู้หญิงคนนี้ take care คนดีมาก สุดยอดไปเลยโคตรสนุกเลย ฉันบินได้ด้วยนะอย่างกับซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย
Sí.
เยี่ยมไปเลยสุดยอดมาก
샤주?
ฮะเกิดอะไรขึ้นกับเธอเนี่ยฮะ ทำไมไม่ให้ฉันถามเลยนะเธอเสียครอบครัวไปนะ อ๋อด้วยอุบัติเหตุนะครับ เธอเป็นลูกกำพร้า คิดว่าตอนนี้สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าคงจะดูแลเธอแล้วล่ะฮะสถานรับเลี้ยงงั้นเหรอ
그래 올라.
ไม่ดีมั้ง โอ้มันไม่เหมือนกับที่เก่าๆนะตอนนี้ระบบรักษาความปลอดภัยที่ใหม่เนี่ยเรายอดเยี่ยมมากเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการลักพาตัวเนี่ยที่เกิดขึ้นเมื่อ3ปีก่อนนะครับในภาคหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วเหตุการณ์เนี้ย นะครับตำรวจก็กำลัง ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะฮะก็กำลังดูแลและรักษาความปลอดภัยนะครับ ฉันจำโปสเตอร์เรื่องการ ลักพาตัวได้เป็นอย่างดีเลยล่ะ
ああ。
เด็กกำพร้าที่หายไปนั่นเป็นเคสของซิดเป็นเคสเก่ามากเลยนะโหภาคหนึ่งต้องจำไม่ได้แล้วมึงเอาภาคหนึ่งมาโยงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับคือเกมภาคหนึ่งกับภาคสองมันห่างกันหลายปีมากไง จริงๆจุดเชื่อมโยงมันเยอะมากนะภาคหนึ่งกับภาคสองนะครับมันเหมือนกับเป็นทำเนื้อหาต่อแต่ว่า มัน ภาคหนึ่งคือมันทิ้งปมมาเยอะมากภาคสองก็ยังทิ้งปมอยู่นะเนี่ยแต่ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะไว้คุยทีหลังนะ
おお。エベレッタ。
エフレンタ。
ขอบคุณที่เล่นกับฉันนะ
ドゥドゥヤ。
ได้เลย เราเล่นกันใหม่นะจ๊ะวันหนึ่ง The Missing of Fan Case กันเหรอ บางทีฉันน่าจะไปถามแชทนะ ครั้งต่อไป
ボルサリオ。
เอา bye bye ครับ โอเคกลับไปถามแชทใช่ไหม นี่เราจบเรื่องแล้วใช่ไหมเนี่ย Treasure Hint โอ้โหนะครับ quest ย่อยมาอีกแล้ว นี่เป็นเกมที่เล่นนานเหมือนกันเนี่ย คือนานตรงไหนหรอวะนานตรงทำ quest ย่อยถ้าเราไม่ทำ quest ย่อยจะไม่ได้อะไรหรือป่ะบางครั้งการทำ quest ย่อยเนี่ยเลเวลเราจะ up เว้ยแล้วพอเลเวลเรา up เนี่ย เลือดกับ การบินได้นานขึ้นเนี่ย เลือดกับระยะเวลาการบินเนี่ยมันจะนานขึ้นครับทุกคนนะฮะเพราะฉะนั้นผมต้องไปเคลียร์ quest ย่อยก่อนทุกครั้งที่แม่งจบ chapter นะครับ โอเคจบไปแล้วนะฮะสำหรับด่านไม่ใช่ด่านสำหรับ part นี้นะครับเจอกันใหม่ part หน้าครับกับ Gravity Rush 2 นะครับ บ๊ายบาย